เป็นตัวแทนของแป้ง AURA ME ค่ะ เป็นแป้งที่แบบว่าเอ่อปกปิดคุมมันแต่ว่าบางเบาค่ะ ใช่ แล้วก็อยู่มา สาม ปีแล้วค่ะกับ AURA ME แล้วเราก็ประทับใจมากๆ happy ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ค่ะ
ก็ยินดีกับพี่เขาด้วยเนาะ
โอ้ยยินดีอยู่แล้วค่ะพี่ฝนแบบประสบความสำเร็จตั้งแต่แรกแล้วก็ปังปังขึ้นทุกปีเลยค่ะ
แพทเออแพทที่บอกว่าจะไปเรียนต่อต่างประเทศแต่ว่าติดโควิด ตอนนี้ว่ายังไง
คือติดแล้วแล้วก็ defer ไปอะค่ะ เพราะว่าไปไม่ได้อยู่แล้วสถานการณ์โควิด บินไปก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเราต้องนั่งเรียนที่บ้านหรืออะไรยังไงอะค่ะ ก็ defer ไปถึงปีหน้าไม่รู้ว่าปีหน้าเขาจะยังให้เราไปหรือเปล่า
แล้วหนู
มันมันวางได้กี่ปีอะคะ
เขาให้ defer ปีเดียวเองค่ะ
คือถ้าถ้าปีหน้ายังไม่ได้ก็คือไม่ได้ไปเลย
ก็อาจจะต้องสมัครใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
เสียดายไหมคะ
คือจริงๆ หนูตอนแรกก็เสียดายนะคะ แต่พอหนูมีละครเข้ามาค่ะ มีงานเข้ามาตอนนี้ก็เริ่มถ่ายทำแล้ว เราก็รู้สึกว่าแบบเออก็ยังดีเนาะเราก็ยังโชคดีที่เราไม่ได้แบบ ไม่ได้ไปเรียนเราไม่ได้ทำอะไรอะค่ะใช่
อ๋อแสดงว่ามีละครแล้ว
ใช่ค่ะแต่
ที่ตอนแรกว่าแบบ
จะไม่รับ
อยากพักก่อน
ใช่ตอนตอนแรกก็ก็คิดว่าจะไม่ได้รับแล้วค่ะต้องไปเรียนแล้วก็อยู่ๆช่องก็มีละครคู่เวรให้เราเล่นนะคะแล้วก็รับเลย
ก็คือยอมตกรับ
ยอมเปลี่ยนลุคค่ะ คือก็คุยกับพี่คิงพี่วิทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าอยากจะปรับ character เรา แล้วก็ character เรื่องนี้เป็นสาวมั่นสาวเท่อะแล้วเราก็ inspire จากหนังแล้วก็ซีรีส์เกาหลีต่างๆ ที่เราเห็นแล้วเราแบบเอามาเป็น inspiration
เรื่องนี้หรือเปล่าคะที่แบบมีข่าวว่าแบบมีเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยค่ะคือเราเราทราบก่อนหน้านี้ไหม
ใช่ใช่ เราเรามาทราบวันที่เขาติดต่อเราไงคะว่าแบบมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เออใช่เหรออะไรยังไงแต่สุดท้ายแล้วคือผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสเราเราก็ทำหน้าที่เราตรงนี้ให้ดีที่สุดก็พอแล้วอะ
เราได้คุยกับกาวไหมคะหรือว่า
ไม่ได้คุยกันเลยใช่ เราก็ทราบในในมุมที่พี่คิงเล่าเหมือนเหมือนที่เขาสัมภาษณ์ไปก็เหมือนกัน
เรื่องที่นักแสดงคนอื่นว่ายังไงบ้างอย่างเรื่องนี้
ก็ ก็ไม่นะคะเพราะว่าเราก็ไปเวิร์กช็อปกันกับพี่ก๊อตกับพี่โม แล้วก็ถ่ายทำกันไปแล้วก็ราบรื่นดีค่ะ
อย่างเรื่องนี้เรื่องรักที่เปลี่ยนตัวเพราะว่ามีพี่พีทหรือเปล่า
จริงๆมันมันเหมือนมันแบบ vision เขามันไม่เหมือนกันกับผู้กำกับอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเราได้ไปนั่งคุยกับเขาแล้วเรามีมี mindset หรือว่ามีแนวแนวคิดที่มันเหมือนกันนะคะเราก็เลยเออเขาก็คงอยากให้เราไปร่วมงานด้วย
แต่ว่าไม่เกี่ยวกันเนาะเรื่องวางตัว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ
หนูแบบเจอกันได้ไหมคะทำงานอะไรอย่างเงี้ย
หนูหนูแบบหนูทำงานได้อยู่แล้วค่ะ
แบบ
professional งานก็คืองานเนาะอืม
กับความรักนะตอนนี้เป็นไงบ้างคะกับพี่โน้ต
ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ คือเอ่อต่างคนก็ต่างทำงาน มีโอกาสก็เจอกันบ้าง กินข้าวบ้าง ออกกำลังกาย อาจจะเห็นลง story เราออกกำลังกายกันบ้าง
จะมีเวลาว่างตรงกันบ่อยเหมือนกันนะเห็นแบบว่ามี hang out กันบ่อย
ก็ คือช่วงนี้หนูถ่ายละครพฤหัสถึงอาทิตย์ค่ะ ก็ถ้าจะเป็นวันธรรมดาก็จะพยายามไปเข้าฟิตเนสบ้าง เพราะว่ากินกันเก่งทั้งคู่แล้วแบบโอ้โห
ๆเหมือนชวนกันออกกำลังกายด้วย
ใช่ค่ะก็อยากก็อยากสุขภาพดีกันทั้งคู่อะ
มันมีคลิปหนึ่งที่แซวแบบหอมเลยหอมเลย
อ๋อใช่โอ้โห คุณพี่คือเพื่อนๆเขาก็ แนวเพื่อนอะเนาะแซวแซวกันเล่นขำๆอะค่ะก็ ไม่รู้แซวกันทำไมเนาะ <laughs> เราก็ทำอะไรไม่ถูกก็เขินนะคนตั้งเยอะตั้งแยะ
จริงๆแบบว่าเป็นแนวสายนี้กันอยู่แล้วปะคะด้วยความสนิทสนมกันอะไรอย่างงี้
เพื่อนเพื่อนพี่โน้ตเหรอคะคือจริงๆหนูก็มีโอกาสได้เจอทางเพื่อนเพื่อนพี่โน้ตก็เรื่อยๆส่วนพี่โน้ตก็ได้มาเจอเพื่อนเพื่อนหนูเรื่อยๆเหมือนกันค่ะก็
ใช่
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนี้เลยก็เพราะฉะนั้นคือเขารู้สึกว่าเขาก็สนิทพอที่จะแซวเราอย่างนี้นะอืม
สรุปหนูได้หอมไหม
ก็ตามคลิปเลยค่ะพี่ไม่ได้หอมยืนเก้อกันแบบพอแล้วพอแล้วทุกคนเออ
เรื่องความสวีทอันนี้แบบว่าสองต่อสองเหรอคะแบบคู่กันอย่างเงี้ย
ก็ก็ก็มีมีอยู่แล้วค่ะเหมือนคนทั่วไปเลยค่ะแต่อาจจะแค่ไม่ได้ไม่ได้ให้ทุกคนเห็นเนาะ
แซวเหมือนงานแต่งเลยเนาะเป็นเชียร์แบบว่า
เวอร์มากเออ ก็เพื่อนๆอะเนาะอารมณ์เพื่อนแซวกันก็จะ แรงหน่อย
กับความรักครั้งนี้แบบตั้งใจไว้ว่ายังไงกันบ้างคะได้มีพูดคุยกันยังไงบ้าง มองอนาคตว่ายังไง
คือคือเขาก็คอย support หนูในทุกๆเรื่องอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เขาก็เห็นว่าเราก็ยังเด็กคืออยากให้เราโฟกัสกับงานด้วยก็คือเต็มที่กับงานไปก่อน
มีอ่านเรื่องแบบคอมเมนต์อะไรบ้างไหมคะมันก็ยังมีแบบมาแซะกลับมาอยู่
ก็ มันทำอะไรไม่ค่อยได้อะค่ะคือเราเราเองก็รู้สึกว่าเราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปเราก็อยู่กับปัจจุบันทำให้ทุกๆวันดีที่สุดก็พอแล้ว
ก็คือถ่ายรูปลงคลิปอะไรต่างๆได้โดย เป็นธรรมชาติ
ก็ คือใช่ค่ะเราเราไม่ได้ทำอะไรที่เรารู้สึกว่าฝืนนะคะถ้าเราอยากทำก็ก็ลงไม่อยากลงก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบต้องมานั่งโชว์ว่าแบบเอ้ยเรายังอยู่ด้วยกันดีนะอะไรอย่างเงี้ยแพทว่า
คอมเมนต์มีผลกับใจเราไหมคะคอมเมนต์ต่างๆ
ตอนนี้ไม่เลยค่ะไม่เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเรารู้ว่าคนรอบข้างเราหรือครอบครัวก็ก็ happy กันดี
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ